สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้ว ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น โพสต์ล่าสุด โจ นูโว ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ยอดผู้ติดเชื้อ เสียชีวิตพุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายคนต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ส่งเสียงเรียกร้องไปถึงรัฐบาล ให้แก้ไขปัญหาต่างๆ ล่าสุดนักร้องดัง โจ นูโว หรือจิรายุส วรรธนะสิน ได้แชร์ภาพลงในอินสตาแกรม ระบุว่าเราอยู่ในเรือลำหนึ่ง เป็นเรือที่มีรูรั่วหลายแห่ง บางคนตะโกนด่าโวยวาย บางคนกรีดร้องไห้ไม่หยุด บางคนยื่นเท้าลงราน้ำ ปากด่าทอนายท้ายตลอดเวลา บางคนป้องปาก กระซิบเล่าข่าวปลอมสู่กัน บางคนแอบเจาะรูเพิ่ม บางคนก้มหน้าวิดน้ำเงียบๆ บางคนพยายามอุดรูรั่ว บ้างปลอบโยนให้กำลังใจคนอื่น อย่าลืมว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า จริง ด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ว่า แล้วถ้ากัปตันเรือไม่มีประสบการณ์ และไม่ฟังลูกเรือ บังคับเรือไปในทิศทางที่ผิด มุ่งหน้าสู่มรสุม ลูกเรือต้องตายกันหมด เหรอคะ อันนี้งงค่ะ เรือลำเดียวกันถูกค่ะ แต่คนบนเรือทำหน้าที่ดีแล้ว เหมาะแล้วหรือยัง โดยเฉพาะกัปตัน ชัดเจนครับ เป็นผมจะกระโดดถีบกัปตันตกทะเลตายก่อนคนแรก เพราะผู้นำโง่เราจะตายกันหมด คนต่อไปก็พวกผู้ช่วยกัปตันถีบลงทะเลกันให้หมด หมดคนโง่ๆเราก็จะรอด ถ้าจริงๆไม่ใช่กัปตัน แต่เป็นโจรสลัดที่ปล้นอำนาจเข้ามา แล้วมีคนโง่อวยยศให้เป็นกัปตัน ต้องกำจัดคนโง่ก่อน หรือกัปตันทิพย์ก่อนคะพี่โจ มันเกินคำว่าช่วยกันมานานขนาดไหนแล้วคะ เราต้องยอมรับความจริงกันได้แล้วค่ะ ว่าสิ่งที่มันแย่ลงทุกๆขณะนี้ ปัญหามันเกิดจากการบริหารที่ล้มเหลวค่ะ ทุกคนล้วนกลัวตายค่ะ แต่กัปตัน นายท้ายเรือไม่ฟังความคิดเห็น ต่างคิดว่าตนนั้นเก่ง คิดถูก ท้าทายทุกอย่าง เรือรั่ว นายท้ายบอกว่าอย่าไปกลัว แต่ลูกเรือเป็นทั้งคนวิดน้ำ คนปิดรู และคนเจาะรู ทั้งทั้งที่คนเจาะรู ก็เป็นคนของท้ายเรือซะเอง ทุกที นายสุชาติสวัสดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุเนื้อหาว่า เราอยู่ในเรือลำหนึ่งที่มีรูรั่วหลายแห่ง ทำไมท่านไม่เทศนาเสียตั้งแต่เมื่อครั้ง ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง เจ็ดปีที่ผ่านมา มีกวีพิวัตร คนไหนบ้างที่ออกมาประกาศสำนึกพลาดอย่างเป็นทางการ เพราะไปร่วมเขียนบทกวี หาเงินช่วยลุงกำนัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ